Ladies and gentlemen, welcome back to the champion มวยไทยตัดเชือก
และตอนนี้นะฮะเดินทางมาถึงมวยคู่ที่ 4 ในค่ำคืนนี้นะฮะรุ่นพิกัดน้ำหนัก 52 และ 51.5 กิโลกรัมนักชกในมุมน้ำเงินครับ คนนี้มาจากจังหวัดอุบลราชธานี สังกัดค่ายโชชนาทิพย์ยิม เจ้าของฉายายอดมวยอัจฉริยะครับ
All right, ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Ubon Ratchathani province. Ladies and gentlemen, let's hear it for Chatpon Atit IAT. Ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Ubon Ratchathani province. He's running at Torchana Tip Gym. Ladies and gentlemen, Chatpon Atit IAT.
และนักชกในมุมแดงครับ คนนี้มาจากจังหวัดบุรีรัมย์สังกัดค่ายลูกหลวงปู่อุดมจิม ดีกรีแชมป์มวยไทยตัดเชือกรุ่นพิกัดน้ำหนัก 51 กิโลกรัมครับ
And his opponent in the red corner, another Thai warrior. He representing Buriram province. He's running at Luk Luang Pu Udom Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for รุ่งวิทยา สิงห์นวอาวุธ Ladies and gentlemen, introducing your Thai champion. He representing Buriram province. He's running at ลูกหลวงปู่อุดมเจม Ladies and gentlemen, รุ่งวิทยา สิงห์นวอาวุธ
มาครับท่านผู้ชมครับ แชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 เดินทางมาถึงในคู่ที่ 4 ของรายการครับ มีการต่อน้ำหนักให้นะครับครึ่งกิโลกรัมครับ ในพิกัด 51.5 ของทางด้านชัดพลอาทิตย์ IAT ต่อน้ำหนักให้กับทางด้านรุ่งวิทยาสิงห์นวะอาวุธครับจากบุรีรัมย์ในพิกัด 52 กิโลกรัมครับ เหตุใดครับทางด้านชัดพลอาทิตย์ IAT ต้องต่อน้ำหนักให้กับแชมป์เดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับ ชัดพลเนี่ยหรือว่าเดิมทีก็คือเจ้าดาบปลายปืน หรืออีกชื่อหนึ่งนั่นก็คือทางด้านกุศกรน้อยสจุลเสนเดิมต้องบอกว่ากระดูกการผ่านมวยถือว่าเป็น ถ้าเวทเนี่ยถือว่าเป็นระดับประเทศไทยนะครับ เป็นนักมวยรุ่นเล็กพี่น้อยครับ
ครับผม
แต่วันนี้มาเจอกับนักชกรุ่นน้องครับอย่างรุ่งวิทยาครับดีกรีแชมป์จาก TheChampion มวยไทยตัดเชือก ไปรู้จักกับทางด้านชัดพลก่อนครับชื่อจริงชื่อนายกิตติพงษ์เจริญลอยครับจากอำเภอดอนมดแดงครับจังหวัดอุบลราชธานีในวัย 29 ปี ส่วนสูง 158 เซนติเมตรครับ3ฟอร์มหลังชนะ 1 แพ้ 2 ครับ ก็แพ้กับเพชรยโสและล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับธนาคมเพชรสอนาแขต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2561 เลยครับ จากสังกัดค่ายมวยชชนาทิพย์ครับ ส่วนทางด้านมุมแดงครับรุ่งวิทยาหรือนายวิทยาสุขจิต เจ้าของฉายาซ้ายปรมาณูจากตำบลเขาดินเหนืออำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ปัจจุบันนั้น 22 ปีนะครับส่วนสูง 163 เซนติเมตร 4 ไฟต์เลยครับท่านผู้ชมครับที่ไม่แพ้ใครและชนะมาทั้งสิ้นครับ ไล่ตั้งแต่ชนะชาติพิชิต ชนะพลังพลชนะธงชัยและล่าสุดชนะฟ้าหลังฝนครับเป็นการชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่ 3 ด้วยครับ จากสังกัดค่ายมวยลูกหลวงปู่ดมครับที่จังหวัดบุรีรัมย์และเป็นแชมป์มวยไทยตัดเชือกพิกัด 51 กิโลกรัมและวันนี้ได้น้ำหนักครึ่งกิโลกรัมด้วยครับ นั่นแหละครับ ยกที่ 1 เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
ซ้ายเจอซ้ายขโมยคู่นี้ครับ วันนี้นี่นักชกจากบุรีรัมย์นี่มาชก4รายด้วยกันคุณจิ้ง คู่3 4 5 6ครับเรียงกันมาเป็นแถวๆครับ
สิงโตรุ่งวิทยาคู่ถัดไปยังมีนาวีครับแล้วก็คู่เอกนำรายการเจ้ามรดกเพชรครับเด็กจากบุรีรัมย์ นะครับซ้ายของทางด้านรุ่งวิทยาทำหน้าที่ก่อนครับ
วันนี้เจอรุ่นพี่ครับเจอกระดูกชิ้นโตแต่ก็มั่นใจในพลังแข้งซ้ายครับรุ่งวิทยา บอกว่านาทีนี้ใครก็อย่ามาขวางครับ
กำลังสดกำลังห้าวครับ วันนี้เจอกับกระดูก ต้องบอกว่ากระดูกขัดมันเลยครับครับเกี่ยวได้ คืนด้วยแข้งขวาครับทางด้านเจ้าชัดพล
นี่นะครับ หาจังหวะวางแข้งซ้ายจนแข้งขวาจนได้ครับชัดพล มาด้วยความนิ่งครับวันนี้ รุ่นนี้ไม่มีตกใจครับ
แต่ตอนนี้นั้นเปลี่ยนการ กลับมาแล้วนะครับ ซ้ายของทางด้านรุ่งวิทยา
เกี่ยวขวายังไม่ได้ครับทางด้านชัดพลรุ่งวิทยาเดินหน้าลุยต่อโอ้เตะซ้ายต่อยซ้ายตามสูตรครับ
ขวาคอยวัดระยะก่อนนะครับ เปลี่ยนการ์ดไปเปลี่ยนการ์ดมาครับทางด้านชัดพล
ตอนนี้นะครับต้องการให้คู่ชกนี่หลงทางครับ จับทางลำบากแล้วครับซ้ายมา ชัดพลนี่มีแข้งซ้ายแข้งขวาครับส่วนรุ่งวิทยานี่ซ้ายล้วนๆครับซ้ายอย่างเดียว
เอาละครับกรรมการดร.นาคินคำศรีเรียกทั้งคู่มาเตือนเลยครับต้องออกอาวุธครับ
ที่ผ่านมาในเกมกำลังสนุกครับคู่นี้ยังไงก็ต้องลุยครับ รุ่งวิทยาเดินหน้าจับในต่อ
ดูจังหวะกระตีครับแต่ด้านชัดพล ทีบบนได้ล็อกตีหน้าขาแล้วแต่ว่ารุ่งวิทยาแก้ด้วยจังหวะตัดหักทิ้งครับ
เอาคืนได้เหมือนกันรุ่งวิทยาครับ จังหวะนี้มารอกลางเวทีกำลังก็คอยเร่งเกมครับ
เอาละครับ ถีบวนออกมาก่อนครับทางด้านชัดพล ศอกซ้ายจากรุ่งวิทยาวงในประกบได้ เกาะได้แล้วเป็นทางด้านเจ้ารุ่งวิทยาตีครับแม่เกาะได้ล็อกแขนได้ครับแต่ว่าปล่อยให้ทางด้านรุ่งวิทยาได้ตีครับทางด้านชัดพล
นี่นะครับ เล็งไปเล็งมาในลุยาเริ่มจะหาจังหวะเข้าช่องเข้าทำได้เหมือนกันครับ
เขี่ยล่างเอาดื้อๆเลยครับนี่แหละครับความเก๋าของทางด้านชัดพลหรือว่าดาบปลายปืน
นี่ครับประสบการณ์ล้วนๆครับ เขี่ยทิ้งได้ง่ายๆลุกขึ้นมาลุกวิทยาเดินหน้าลุยต่อครับ
ยังคง ดักรอเก็บจังหวะ2อยู่เอาตัดไม่ลงครับตีด้วยขวาทันทีครับทางด้านเจ้าชัดพล แต่ว่าได้มาเพียงแค่จังหวะเดียวเท่านั้นครับ
ครับมาว่าตอนในช่วงปลายยกที่1ครับ ลุงวิทยาพยายามเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าไปหาสายมาแล้วครับ
เริ่มจ้องแล้วครับทางด้านดร.นาคินครับแต่เจ้าชัดพลเนี่ยถอยเยอะครับ หมดยกแรกครับ
TheChampion มวยไทย
ท่านผู้ชมครับถัดจากคู่นี้ก็จะเป็นคู่รองของรายการแล้วนะครับ คู่หน้านั้นห้ามพลาดเช่นกันครับกับพิกัด 47 กิโลกรัม ไทยกับสปป.ลาวครับนาวีชอชัดชัยจากบุรีรัมย์ครับจะเปิดศึกปะทะกับลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมนจากสปป.ลาว ดูผู้ค้ำมันก่อนครับ จังหวะประสานเตะ แม่ฉลับกาดไปโดนเกือบเข้าซอกคอของทางด้านเจ้าชัดพลครับ เอาละครับ ยกแรกดูผ่อนเกมนะครับสำหรับทางด้านชัดพลดูเหมือนว่ายกที่2นั้นต้นยกเดินเบียดเลยครับ
โอ้ไปเดินแล้วไปชนศอกครับลูกนี้ไม่ใช่งานง่ายครับวันนี้ลุงสยานี่คืนมาทุกเม็ดเหมือนกัน
นะครับล็อกบนคีบแล้วกระชากมาตีได้ไหมยังไม่ชัดเด้งด้วยขวาเอาแต่ติดเข่าโอ้โหมาเลยครับวงในของทางด้านชัดพล
นี่ครับจะแทงมาก็มีลูกขวางจากลุงพัทยาเหมือนกันครับ ชัดพลจะเดินแล้วเอาเป็นรับแข้งซ้ายอีกครั้งครับชัดพล
เกี่ยวมาเสียบด้วยขวาโอ้ยยัดมาแต่ละทีรุนแรงครับทางด้านดาบปลายปืนหรือว่าเจ้าชัดพลครับในวันนี้ลากมาตีอาจจะล็อกล่างนี่เอาไม่อยู่เหมือนกันครับทางด้านรุ่งวิทยา
โอ้นี่ครับเจอล้นเข่ารุ่นพี่แบบนี้ก็หนักใจเหมือนกันครับลุงพัทยา ชัดพลนี่เลยว่างัดวิชามาหมดไส้หมดพุงเหมือนกันครับอ้าวลูกนี้โอ้ยไปโดนทีนี่หงายท้องหงายไส้ครับ
เสียเหลี่ยมให้รุ่นน้องครับ กระแทกมาสับด้วยศอกซ้ายครับรุ่งวิทยา เจอขวาของชัดพลครับ ขวาในดูครับเหนียวจริงครับวงในชัดพลตีด้วยขวาลากมาได้อีกไหมตีอีกทีเอาเบิ้ลครับอีกทีมายังครับแม่ถูกธนารุ่งวิทยารวบคืนเลยครับ
นี่ครับเด้งคืนได้มางามๆหนึ่งดอกครับลุงวิทยา ครับมาลุ้นกันต่อครับเก่งบงในเป็นยังไง ชัดพลเดินหน้าเข้ามาลุงวิทยาสับศอกซ้ายโต้คืนครับ
ซ้ายยาวครับแม่มวยซ้ายนี่เป็นการที่ชกด้วยค่อนข้างยากครับ ลัดล่างมาตีด้วยเข่าซ้ายจากรุ่งวิทยาแล้วแปะคาไว้ครับ
นี่นะครับออกอาการเรียกว่าเหนียวแน่นครับลุงวิทยาแทงซ้ายแล้วแปะเอาไว้ก่อน
ครับขยับเข้ามาอีกทีตียัดด้วยขวาครับ พยายามจะข่มได้ไหมแบบบิดมาอีกไม่ลงมาไปติดมุมเชือกครับ
พอดีจะกระชากแล้วไปได้เชือกช่วยชีวิตครับทางด้านรุ่งวิทยา กรรมการสับมือแล้วเดินหน้าต่อรุ่งวิทยาซ้ายเข้ามาเริ่มจะวางได้ครับรุ่งวิทยา
ครับคีบได้ แต่ปล่อยให้ทางด้านรุ่งวิทยาตีแล้วโอ้ยแกกะเอาแบบเน้นๆครับทางด้านชัดพล
นี่ครับ เรียกว่าแต่งตัวนานไปครับรุ่งวิทยาตอนนี้ก็เริ่มจะมองเห็นอาวุธคู่ต่อสู้ครับ
ครับซ้ายของทางด้านรุ่งวิทยา ชัดพล โดนรัดเอวครับ โอ้นี่ไปไม่เป็นเหมือนกันครับชัดพลวันนี้
ครับก็โดนลูดน้องแบบนี้ไปไหนไปด้วยก็เริ่มจะพิ้วไม่ออกครับชัดพล ออกอาการหนักใจพอสมควรครับ
ไล่ตอนเข้ามาถีบด้วยขวาอ้าวแม่ฉุกครับโอ้ยแล้วล้วงตัวอีกทีมีอาการแล้วขย้ำทันทีครับทางด้านรุ่งวิทยา
โอ้นี่นะครับเห็นอาการนิดเดียวครับวิ่งไล่จี้ได้ตอนครับรุ่งวิทยาแม่เก็บอาการไม่อยู่ครับชัดพล
โอ้นี่หน้าท้องบางไปหน่อยครับ ชัดพลแผ่วเลยครับ
เอาละครับอยู่ในช่วงปลายยกครับรุ่งวิทยายังไม่พอใจผลงานยังว่องวิ่งเข้าไปหาต่อเล่นงานเป้าใหญ่เป็นหลักครับซ้ายเข้าไป
โอ้ยโดนแข้งซัดเต็มลำตัวเลยครับโอ้โหแล้วร่วงลงไปคามุมตัวเองครับ ดร.นาคินเข้ามาทำหน้าที่นับเลยครับ6เลยครับ7 8 9และ10ปิดเกมครับโอ้โหวันนี้รุ่งวิทยาสิงห์นวอาวุธครับ เจ้าของฉายาซ้ายปรมาณูครับดีกรีแชมป์มวยไทยตัดเชือก โอ้คว้าชัยได้ครับในยกที่2เหลือเวลาอีกนิดเดียวจะหมดยกอยู่แล้วครับ
เด็ดขาดเหลือเกินครับแข้งซ้ายอย่างรุ่งวิทยา
ไปมีอาการก่อนดูครับตั้งแต่ลูกถีบครับพอถีบแล้วจุกครับรู้เลยครับแล้วแกล้วงต่อตั้งแต่ลูกวิทยา หลังจากนั้นนี่บทหนักครับ นี่ซัดเข้าไป มันเต็มแข้งจริงครับ โอ้ส่งมุมเลยครับซ้ายของทางด้านรุ่งวิทยาครับ ดูหวดเข้าไปเต็มๆครับ นี่ครับล้วงมาก่อนนะครับแล้วได้จังหวะนี่เกี่ยวพอจังหวะคู่ต่อสู้เสียท่านี่กาดตกครับซัดเข้าไปเต็มแข้งครับจุกครับ โอ้จี๊ดเลยครับ ปิดเกมท่านผู้ชมครับไปบนเวทีครับ
เอาละครับ เราไปลุ้นรางวัลกันดีกว่า It's time for Fighter Prize.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No prize Max มวยไทย Facebook Page
Alright, ladies and gentlemen, we have a winner by way of knockout, red corner รุ่งวิทยา สิงห์นวอาวุธ